นาบิล
ครับ
คุณสูงไม่สูงเท่าไหร่อะตอนเนี้ย
192ครับ
192ไม่สูงยาวนี้มันน่าจะเป็นมวยเข่าเอาจริงๆเลย คุณเป็นมวย คุณเป็นมวยประเภทไหน
มวยเตะขาครับ
จริงป่ะ
ไม่ <laughs> มวยฝีมือครับมวยฝีมือ
เอามวยฝีมือเหรอ
ต่อย
หลาย
ต่อยได้ทุกแบบ
ทุกรูปแบบนะ
บางครั้งก็ใช้หมัดบางครั้งก็ใช้เตะบางครั้งก็ตีเข่าแล้วแต่คู่ชก
แล้วแต่
แล้วก็เปลี่ยนสไตล์ครับ
อืม
ก็เหมือนพี่ซุปเปอร์เล็กก็มวยฝีมือเหมือนกันครับ
เออใช่ใช่
เขาก็เปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อย
อืมอีกนิดนึง ดูเหมือนว่าคุณสูงยาวนะหลายคนก็เห็นสูงยาวปุ๊บก็ต้องบอกให้คุณมวยเข่าเออจริงๆอาวุธที่คุณคิดว่ามันเป็นจุดเด่นของคุณเลยคืออะไรกันแน่
หมัดกับเข่าครับ
นะฮะ
สองอย่างเพราะว่ามันออกง่าย แล้วก็เข่าผมก็เขาก็ฝึกให้ผมแทงตั้งแต่เด็กเพราะว่าผมรูปร่างได้ครับ
อืม อืมอืม
ผมก็เลยฝึกตีเข่ามาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กก็มวยเข่าแล้วครับเราไม่ค่อยมีประสบการณ์ไม่ค่อยมีอะไรเขาสอนให้เราปั้มตีเราก็ปั้มตีครับตอนนี้เราก็เรียนรู้อะไรมากขึ้น
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็
อืม
มีหมัดเพิ่มขึ้นมาเราก็เตะเป็นแล้วก็มันก็
เอาจริงๆก็
ได้ทุกอย่างครับ
จริงๆครบทุกอย่างแต่เด่นๆก็คือเข่ากับหมัดเออหมัดกับเข่าโอเคครับ
หมัดกับเข่าครับ
อันนี้นี่เรื่องยากวิวถามคู่ทางด้านของรถถังกับทาเครุหน่อยส่วนตัวเรามองยังไงคู่นี้
เป็นคู่ที่น่าดูมากครับผม แต่ว่าผมเอนไปทางบางทางครับ
เพราะอะไรครับ
ไม่รู้ว่ารู้สึกว่า ใจเก่งกว่าครับในความคิดผมนะครับผม
คิดว่าจะครบยกไหม
แกน่าจะ ผมว่ารถถังน่าจะทำได้ดีกว่า
อืม
อืมแล้วเป็นแล้วอีกถ้าเป็นโนอิริกับทางด้านของตะวันฉาย
ครบ
มองไปทางตะวันฉายครับ
อ่าเพราะอะไรครับ
ไม่รู้ครับรู้สึกว่าตะวันฉายทำได้ดีกว่า ความคิดส่วนตัวครับ
อืม
โอเคครับน้องขอให้โชคดีครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณครับ